คิดว่าลงง่าย
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง ว้าวว้าว
อย่างเทพมาก
โจทย์ต่อไปครับ trick shot ยากขึ้นอีกครับ ไปแล้วครับ ขาว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ไปแล้ว
เอ้ย มาครับตอนนี้น้ำเงินโดนแดงสองลูกนี้บังอยู่
ครับ
หนูจะทำอะไรกับ การแก้สนุกลูกนี้ครับจะทำไงครับ
ให้ แทงเหมือนจ้ำแบบเมื่อกี้แหละแต่ให้น้ำเงินน่ะไปเตะลูกนี้ให้ลง
ครับ โอกาสครั้งที่สองครับเชิญครับ
อือหือ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
แรงมาก
Crucible Theater ของ Super Ten ครับ
เย้โอ้โห
พี่พี่ป๋องไม่เคยมาห้องนี้ก่อน
ผมยังไม่เคยฮะ
ไม่เคยนี่พี่ป๋องมาครั้งแรกบรรยากาศเป็นไงพี่ป๋องฮะ
ครับ อลังการงานสร้าง
ท่านต้องการครับ
จ้าจ้า
เข้าสู่ภารกิจจริงครับ เราจะท้าโจทย์โจทย์หนึ่งนั่นคือให้กวาดแดงให้หมดโต๊ะโดยทีมงานจะตั้งแดงหกลูก ท่านคณะกรรมการครับโจทย์นี้รายการเคยท้าทายพี่ เอฟ เอฟ วัน แต่ว่าของพี่ F เนี่ยเราบังคับว่าลงได้แค่หลุมเดียวสำหรับน้องแทนเนี่ยหลุมไหนก็ได้ลูกเพียงแต่ว่าการแทงต้องแทงไม้เดียวไม่นับไม้เปิดนะครับ
ครับ ครับ
และโจทย์นี้ค่อนข้างยากและกดดัน
ครับ
เราให้โอกาสน้องแทนแค่ครั้งเดียว
โอ้โห
พลาดไม่ได้เลย
โอบอ้อมอารี
เขาเขาเกริ่นมาทำไมนะ
แทนพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ นี่คือเปิดกระจายแดงนะครับทีนี้นี่คือความยากแล้วครับเพราะไม่รู้ว่าแดงไปอยู่ตรงไหนบ้าง ไปแล้วครับ
แม่นไม่มี
อืม
สกรูหยุดครับ
ฉีก ไม่มีโดนมุม
ไปแล้วครับ
เฮ้ย
แทงต่อนะครับ
หน่วยก้านดีมากเลย เฮ้ย
สวยมากครับ
โอ้
เก็บสวยๆเลยอะ
น่าจะแทงแดงหลุมนี้แล้วก็มามาแถวแถวนี้ครับขาวอยู่แถวแถวนี้ครับ
ใช่
ขาวต้องมาข้างชิ่งนะครับสวยครับ
ข้างชิงไป
โอ้โห
เฮ้ยวางตัวดี
สวย
อันนี้ผมว่ายากนะไม่รู้ว่าจะ ไปตรงนั้นแล้ว
จังหวะแทงลงไม่น่ากลัวเท่าขาวอยู่ไหนครับ
นั่นแหละ
โอ้โหลูกนี้
โอ้โห้
เฮ ย
สวยงาม
ลูกนี้
โอ้นี้ยากว่ะ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้โหสุดยอดครับน้องแทนครับ
สุดจริง
และนี่คือความหวังใหม่ของวงการ Snooker เรานะครับ
คนนี้เชื่อ
โจทย์เนี่ยผมให้น้องแทงทีเดียว
ครับ
ขาวเนี่ยแทงมาที่แดงลูกนี้
จ้ะ
เฮ้ย
แต่สิ่งที่ผมต้องการคือลูกที่ลงคือแดงลูกนี้ แทงแดงลูกนี้ให้แดงลูกนี้ลงลูกเดียวมันเป็นไป
ทำได้
ทำทำ
ไม่ได้
ยังไงอ่ะ
นี่คุณคืออะไร
นี่นี่คือโจทย์ trick shot ครับ
มันเป็นไปได้เหรอ
ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยนะลูก
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ลงจริงๆอ่ะ
กับตาเลยอ่ะ
อย่างนี้นี่เอง
เดี๋ยวเข้าสู่โจทย์ต่อไปเลย
ชื่อเชิญครับ
สิ่งที่เราจะท้าทายน้องบูมบูมก็คือว่า ให้แทงขาวกระแทกขอบชิ่งให้ได้องศาน้ำหนักมากพอเพื่อส่งเหรียญลงแก้วครับ
อืม เป็นไปไม่ได้
ได้เหรอ แต่แก้วไม่ตกลงมานะ
แก้วไม่ตกครับแก้วต้องอยู่กับที่
เหรอ
บูมบูมลูก ต้องการโอกาสกี่ครั้งลูก
สามครั้งครับ
ต้องการโอกาสสามครั้งรายการให้สองลูก
เอา
ให้สองให้สองโอกาส
ขอสามให้สอง
ขอสามให้สองครับ
โอ้โหมันจะยากไปนะฮะ
ถ้าหนูพร้อมแล้วแทงได้นะลูก นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง ทีเดียวเลยอ่ะ
โอ้ย ทีเดียวเลยอ่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ
ทีเดียวเลยอ่ะ โจทย์ต่อไปอ่ะ สุด
ยากกว่าเดิมอีกเหรอ
สุดสุดคือผมท้าน้องตรงไปตรงมาครับแทงขาวให้โดนดำ
แค่นั้นเอง
เท่านั้นเองครับ
แล้วตั้งแก้วไว้อะไรเยอะแยะ
อ้าว
แต่ผมบังคับว่าอย่าแทงตรง ให้แทงชิ่ง แทงชิ่งไหนก็ได้ครับแล้วให้ไปโดนดำแล้วบังคับด้วยว่าต้องโดนชิ่งอย่างน้อยสี่ชิ่งครับ
อ๋อ ครับ
เห็นนะ
สี่ชิ่ง
สี่ชิ่งครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับแก้ว
เด้งสี่ชิ่ง
และห้าม และห้ามโดนแก้วด้วยไหมคะ
ให้โดนดำโดนแก้วไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
โดนแก้วคือฟาวล์
โอเค
บุมบุมลูก เตรียมตัวลูกถ้าบุมบุมพร้อมแล้วไปได้นะลูก ไปแล้วครับสองชิ่ง สามชิ่งสี่ชิ่ง
เอาแล้ว
ถือว่าน้ำจิ้มเข้าสู่ภารกิจหลักของซุปเปอร์เท็นครับท่านคณะกรรมการครับเรามีลูกแดงทั้งหมดสิบลูก
ครับ
โจทย์คือมาร์คต้องยิงลูกแดงสิบลูกนี้ให้ลงหลุมไกล ภายในเวลาสิบวินาทีครับ เชิญครับ
โอ้
สวยงามสวยงาม
เรียบร้อย ไม่ถึงสิบวินาทีครับ
เก่งมาก
ภารกิจแรกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ครับ
ยังมียากกว่านี้ได้อีก
นี่
โอ้โห
ครับ
ไงดูสิ
ทีมงานครับเชิญครับ
นี่มันยากมากแล้วนะคุณ
มียากกว่านี้อีกเหรอ
ครับ
ซุป
โอ้ยตายแล้วจิตใจคุณทำด้วยอะไร
เคยดูไหมก็เคยดูแบบนี้
โจทย์ก็คือว่า
อายุอายุเคย
มาร์กจะแทงลูกสีขาวกระแทกลูกน้ำเงินครับ แล้วเจ้าลูกสีขาวจะต้องลอดขวดไปโดนแดงตรงนั้นนะครับมาร์คลูก
ครับ
โอกาสกี่ครั้งดี
ไม่รู้อันนี้ยาก
ยากเลยนะ
ครับ
ให้โอกาสครั้งเดียวแล้วกัน นะ ไหวไหม ลองดู ลองดู
ลองดูนะ
ลองดู
ใจใจใจ
ถ้ามั่นใจแล้วเชิญเลยครับ เฮ้ย
ทีเดียวเลย โอ้ สุดยอดสุดยอด ทีเดียวเลยเหรอ
นุ่มๆเลย โอ้โห
ที่เดียว
นุ่มๆเลย
ที่เดียวอยากจะเรียนให้ทราบว่า <laughs> ที่ว่ายากแล้ว ยังมียากกว่านี้ครับ
โอ้
แนะแนะแนะนำว่าไม่ต้องบอกรายการเอาไปเล่นที่บ้านเลย
ครับ
เอาเอา
ทีมงานครับมา
นี่มันเลข super ten เปล่า
เออใช่
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
ตอนนี้บนโต๊ะเรามีเลขสิบอยู่แต่ว่าเป็นเลขสิบที่ไม่สมบูรณ์ครับ
ค่ะ
อย่าบอกนะครับว่าคุณซุป
มาร์คจะแทงลูกขาวไปเติมเต็มบริเวณแถวๆนี้ครับ
โ
ครับ
ให้กลายเป็นเลขสิบ
ห
เฮ้ย
ที่สมบูรณ์ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
กี่ชิงอะมาร์คสองชิงป่ะ
เอาสี่ชิ่งครับ
สี่
ฮะ
สี่เช่ง
สี่ชิงเฮ้ย
มาร์คลูก
ครับ
ให้โอกาสสามครั้ง ลองดูนะครับ
ครับ
หนักใจครับหนักใจครับ มีลุ้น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 
สวยงามสวยงาม
เนี่ย
เก่งมาก เก่งมาก
โอ้โห
โอ้ยสวยมากอ่ะ
สุดยอดครับสุดยอดครับโอ้โ
เก่งมากเก่งมากเป็นไง
สวยมาก
ห
ซูเปอร์เทน
โอ
สุดยอ้ด
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ